วันนี้เราจะเล่นตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว PDMOVIE PDMOVIE ตัวนี้ก็คือนี่มี handle นะครับตอนนี้สั่งให้เป็น auto แล้วนะ เวลาผมสั่งให้เป็น auto เนี่ยหมายถึงว่าเวลาผมยื่นอย่างเนี้ยมันจะ auto เอง เห็นไหมล่ะ นี่ นี่ auto ผมเอามือออก auto นะครับ อันนี้คือ PDMOVIE แต่เราสามารถ manual ได้ ถ้าผม manual มันจะมี ring ตรงนี้มานะครับ ก็เอา handle มันมาใส่ เอา handle มาใส่ ตอนนี้อยู่โหมด auto นะ นี่ผมมีเอาดินสอ mark ไว้เล่น ๆ จริง ๆ มันจะมีเขาติดคล้ายๆกับสติ๊กเกอร์แหละ เป็น mark เป็นลูกศรต่างๆ เช่นถ้าผมจะเป็น manual นะ ผมก็หมุนมาตรงนี้ อันนี้ผมใช้ดินสอแต้ม นี่ชัดอยู่ที่ผมนะครับ คือตำแหน่งที่ชัดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อมร อันนี้คือเป็น manual นะครับ พอเป็น manual เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ไม่ว่าผมจะทำอะไร มันจะไม่ auto แล้ว เห็นไหม มันไม่ auto แล้วนะ นี่ไม่ auto แล้ว ก็ fix ไว้ตำแหน่งตรงนี้เลย ไม่ว่ามีอะไรผ่าน ตัวมันก็จะไม่รับรู้ ตัวมันไม่รับรู้นะ ตัวมอเตอร์เขาว่าเราเปลี่ยนจากตัวมอเตอร์ที่เป็นตัว light air ตัวเนี้ยที่มี LiDAR ในตัวให้มันเป็น manual แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันกลับเป็น auto ไม่มีอะไรเลย เรากดปุ่มข้างบนที่ปุ่มมันก็ได้ หรือผมหมุนอันนี้ก็ได้ ผมหมุนไปที่ Infinity ของมันนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ auto นี่คือ auto แล้ว เวลา auto เนี่ยผมยื่นเข้าไป นี่ มันจะเช็คนะ เราดูหน้านี่ใกล้มาก ผมวางแค่ประมาณ สิบ เซน นี่ สิบ เซนเลย นี่อมรอยู่นะเอายื่นไปในนี่แล้วกันจะได้เห็นชัดว่าใกล้เลนไหม นี่ ตัวอมรนี่ นี่ก็คือตัวสั่งให้มันเป็น auto focus นั้น auto focus สมมติว่าผมเอาชาร์จตัวนี้มา นี่ชาร์จชัดไหม นี่ ชาร์จน่าน่าทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์แล้ววันนี้ เพราะว่าผมใช้ตัว wireless ไมค์เข้ากล้อง นั้นเสียงมอเตอร์จะไม่ได้ยินละ นี่คือระยะใกล้สุดนะครับ ยี่สิบ เซน เลนที่ผมใช้อยู่เนี่ยสามารถใกล้สุดได้ถึง ยี่สิบ เซนขนาดนี้เลย นี่ก็ห่างออกมานะระยะโฟกัสของมันนะเราสั่งจากตัวนี้ได้ อันนี้คือตัว LiDAR ที่อมรเล่นอยู่ แต่ว่าเรามีตัวนี้มันมาใหม่เลยเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงนี่ยี่ห้อนี้ Teledec Follow Focus ที่เรา live stream อยู่ตอนนี้เราใช้ของยี่ห้อนี้ PDMOVIE นะครับ เรามาดูตามชาร์ตมาแล้วกันว่าถ้า calibrate ดีมันจะเป็นแบบไหนนี่สำหรับคนที่ชอบ PDMOVIE ซึ่ง PDMOVIE ตัวนี้ก็จะ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่เราสามารถสั่ง manual แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งก็คือนี่คือ manual focus ตามที่มือเราหมุนนะ มือเราหมุน manual focus เช่นในชัดที่อมรอ่าทำไมอมรรู้ว่าชัดที่อมรเพราะอมรเอาดินสอเนี่ยแต้มไว้เนี่ยเอาดินสอนี่แต้มไว้ว่าผมหมุนมาทุกครั้ง ถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะชัดผม เวลาหมุนแล้วก็จะชัด แต่ถ้าอย่างนี้แล้วไม่ auto แล้ว ถ้าอยากให้มันเป็น auto ก็หมุนให้มันเป็น Infinity แล้วก็จะเป็น สาม วิ auto focus นี่ไฟ Aperture Light ไปแล้วครับ